สุด เลาให้80แต่มันออก7 8 0 807
ไป
807
แม่น คนแถวนี้เลาก็ถูกนำบ่อยอยู่
ถูกน้ำลายอยู่นะคนในบ้านมั้ง
ส่วนมากเขาสิเป็นคน
ถ่ายมาเลย
อ่ะ
มาเลยมาเลย
นี่บ้าน
นะ มา
อ่ะ
นี่มาถามพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาถามมาได้ทราบข่าวว่าน้องเบสนะครับ เพิ่นเป็นเด็กน้อย ให้โชคแบบใดครับ
โอ้ยมันก็ตามธรรมดามันเลยครับ บางทีมันก็ให้ถูก มันก็วันถึงวันมันจะนั่งภาวนาของมันสวดมนต์ของมัน
ครับเพิ่นเป็นของเพิ่นมาตั้งแต่เกิดแล้วบ่ครับ
ครับเป็นแต่หน่อยมาเลย
เป็นแต่น้อยมาเลย
ครับเป็นแต่หน่อยมาเลยเป็นนิสัยแบบมาเลย
เพิ่นเคยเพิ่นมีโอ่งหรือว่ามีร่างทรงในตัวเพิ่นบ่
บ่มี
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 แต่ว่าเพิ่นก็เคยให้โชคมาครับ
เคย
ให้โชคมา
ถึงยันเป็นนี้มันถึงยัน
ถึงยาม ถึงยามแบบไหนครับ
โอ้
วันนี้ผมออกบางทีเขาที่เขาจะผมพาผมเขาผมพาอมเขาทำถึงมันเลย
โอ้จะ
เวลาใกล้ๆวันหวยออก
ครับ
เป็นขึ้นมาเอง
เพิ่นจะแต่งชุดขาว แต่งชุดขาว
ครับ
จะขอโชค
พอถูก
อ๋อ
ตัวเขียนไปให้
น้องเบส อ๋อน้องเบสเนี่ยเพิ่น ตอนนี้เพิ่นอยู่บ้านบ่ครับ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเนาะ
เป็นหนังสืออยู่บ้าน
อยู่บ้านนะครับผม อ๋อนี่เด้ เนาะเดี๋ยวไปตามกันเนาะครับเนาะเพิ่น ก็เคยให้มาครับเพิ่นเคยให้โชคอยู่ตลอด
เคยครับเคย
อ๋อ
บางที่ก็ถูกบางที่ก็ไม่ถูก
ก็ปกติธรรมดาเนาะครับก็ให้มาตลอดเนาะครับ
ครับ
นะครับเพิ่นก็ให้มาดู งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้มาครับ
ครับเขาเขียนไว้ให้เขาที่เขียนไว้ ตั้งไปผ่านไว้ให้
เพิ่นจะเฮ็ดให้เลย
ครับ
เพิ่นจะเฮ็ดของเพิ่นเอง
เขียนถึงคนนี้
ของเพิ่นเองเนาะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปตามกันนะครับเนาะเดี๋ยวถามน้องเบสกันนะครับผม
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ ตัดงานกันตอนนี้
ไปตัดเอา
เพิ่นเด้พี่น้องเพิ่นบ่มาหานี่
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาตามกันน้องเบสกันนะครับ อ่ะ นี่น้องเบสอ่ะน้องเบสสวัสดีครับ
น้องเบสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมมาสอบถามนิดนึงนะครับน้องเบส นะครับมีร่างหรือว่าเป็นองค์ในตัวป่ะครับ
บ่รู้ครับแบบ
เป็นลักษณะนะครับ
เรื่องแบบนี้แบบมักมาแต่น้อย
มัก ลักษณะน้อย
แม่น
มักลักษณะน้อยเนาะ
แม่น
นะครับผม เป็นลักษณะอะไรครับผมการที่เขาจะให้โชคมีองค์มาลง ในตัวเขาบ่
บ่ ส่วนมากสิมากับความฝันหรือมาแบบ
ในความฝัน
มาแบบเราขอแล้วได้จั่งซี้
พอแล้วได้
แม่น
น้องก็ให้โชคมาตลอดแล้วครับ
ก็ มันก็เป็นบางงวด
บางงวดเนาะ
แม่น
ครับผม เคย ไปเอาน้ำสถานที่ต่างๆนะบ่
เคยอยู่ครับ
สถานที่ต่างๆหรือว่าขอน้ำบ้านขอน้ำพิฆเนศ
แม่น แต่ก่อนก็ไปเอาอยู่ทางนอก เช่น ก็แม่ตะเคียนอยู่วัดบ้านเราจั่งซี้
อ๋อไปน้ำแม่ตะเคียนน้ำสถานที่ต่างๆนะครับน้องเฮ็ดอย่างเนี้ยครับเฮ็ดบายสีล้ำ
แม่น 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 เฮ็ดบายศรี แต่งขันห้า หมากพลู น้ำผลหมากรากไม้
แล้วน้องรับงานนะบ่ครับรับงาน
แล้วแต่เขามาจ้างก็ไป
อ๋อเขามาจ้างมาว่าจ้างเนาะครับผมแล้วทีนี้น้องจะให้โชคในเมื่อใดครับ
ส่วนมากก็จะวันพฤหัส พฤหัสก่อนหวยออกอาทิตย์หนึ่งจั่งซี้
ก่อนหวยออกอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าจะเป็นวันพฤหัส
แม่น แม่นเพราะเป็นวันครูเขาเชื่อกันว่าบูชาพญานาคบูชาพระพิฆเนศต้องเป็นวันพฤหัส
อ๋อครับผมอ่ะกล้องไปท่านนึงครับกล้อง ครับน้องจะขอน้ำพระพิฆเนศแล้วก็พญานาค
แม่น
อ๋อครับที่นี่ วันพฤหัสน้องจะขอทุกงวด ก่อนวันออกหวยเลขออก
แม่น แม่นครับ
วันพฤหัส
แต่เราสิไหว้เราสิบูชาเราต้องไหว้ซุพฤหัสอยู่แล้ว
อ๋อ นะครับ นะครับผมเดี๋ยววันพฤหัสนี้จะมาขอโชคในช่วงใดครับเวลาใด
ประมาณ6 โมงแลง
ประมาณ6 โมงเย็นเนาะเขาจะได้เมื่อนั้นจะมาขออนุญาตถ่ายทำได้อีกบ่ครับ
แม่น ได้
วัน เป็นวันพฤหัสเท่านั้นเนาะ
ใช่
วันพฤหัสเท่านั้น
วันพฤหัสก่อนหวยออก
วันพฤหัสก่อนหวยออก
ใช่
หนึ่งอาทิตย์แม่นบ่ครับ
ใช่ ใช่
อาทิตย์นะครับ ผมเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ กับ น้องเบส
ใช่
แม่นบ่ครับ
ครับ
น้องเบสนะครับ ผม บ่มีชื่อบ่ครับมีชื่อเป็นร่างทรงเป็นมีองค์ในตัวเขาบ่
บ่ บ่
อ๋อนะครับ เพิ่น
ของจั่งซี้มันอยู่กับเราศรัทธาแล้วถึงเราสิประสบความสำเร็จ
อืม
เราต้องศรัทธาบวกลงมือทำนำครับ
ครับ เป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วว่ามาตั้งไหนครับ ที่น้องเป็น
มักแบบนี้มาแต่น้อยเลย
มาแต่น้อยแล้วบ่ครับเหตุมาแต่น้อยขอเที่ยวน้อย
แม่น แม่น
ครับ จะขอโชคเฉพาะในวันพฤหัสเท่านั้นบ่ครับวันพฤหัสก่อนหวยออก
แม่น แม่น
นะครับ ผมมื้อนี้มีตัวเลขในใจแน่บ่
อั่น ยังบ่ได้เอาเลยครับ
ไม่ได้เอาบ่มีตัวเลขในมักในใจแน่บ่ครับมื้อนี้เอาไปฝากตอนพี่น้องก่อนที่วันหวยออก
ก็17
17 ตัวเดียวแล้วบ่
แม่น แม่น
อ่ะ17ได้ครับพี่น้อง17นะครับกับน้องเบส17ให้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพฤหัส จะทำพิธีอีกครั้งหนึ่งเนาะ
แม่น
โอเคนะครับผมน้องเบสนี้ จะให้เบอร์โทรแน่บ่หรือว่าจะฝากเบอร์โทรบ่หาเพิ่น
ฝากเบอร์โทรก็ได้
หาพี่น้องเพิ่นอยู่ใกล้ๆเคียงนี่จะ ว่าจ้างน้องไปล้ำหรือว่าประเทศบาซีให้เนาะอ่ะฝากเบอร์โทรได้นะครับ
0621058629
ช้าๆนิดนึงครับ
0621058629
นะครับผม FC ท่านไหนนะครับ อยู่ใกล้นะครับแถวๆนี้นะครับ ตัวนี้อยู่บ้าน
บ้านโนนกลาง ตำบลบ้านแพ อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์
ครับอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็สามารถนะครับว่าจ้างน้องนะครับ ไปลำ แน่ครับ
รำแก้บน รำงานศพ เทศกาลต่างต่าง
ครับผมขออีกทีนึงครับเบอร์โทร
0621058629
นะครับผมตอนนี้น้องเรียนอยู่ไหม
น้องเบส
เรียนอยู่ ม.5 ครับ
เรียนอยู่ม.5 นะครับผมก็
ม.5
ลองนะครับมาจ้างน้องดูนะครับ เพื่อจะได้สนับสนุนกันนะครับ ผมกับน้องเบสนะครับงวดนี้ให้17 ไปก่อน
หนึ่ง ใช่
17นะครับ17เดี๋ยววันที่ ก่อนให้ออกวันพฤหัสนะครับ ตอนเย็น6 โมงเย็นนะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตามให้กันนะครับ ผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณน้องเบสมากๆครับ ผมขอบคุณครับ เดี๋ยวกันนะครับ ผมเดี๋ยวมาติดตามกันครับ น้องเบสในวันพฤหัสก่อนหวยออกนะครับเดี๋ยวมาติดตามให้นะครับ วันนี้ให้17ไปก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ
ชื่อช่อง YouTube ว่าหยังนะครับ
ว่าอยู่
เพิ่นจะขออยู่บ้านนี่บ่ครับพ่อ
อยู่บ้านนี่ครับ เขาอยู่บ้านนี่แหละ
ขออยู่บ้านเฮานี่เนาะ
ครับเขาอยู่นามันนี่เขาอยู่นาปากนี่
ขออยู่หน้าพระคเนศ
ตอนเย็นที่มานั่งครับ
ตอนเย็นเพิ่นจะมาเฮ็ดเพิ่นเป็นเปียแต่น้อยแล้วบ่ครับพ่อ
เห็นมาแต่หน่อยเลย
เพิ่นมาแต่น้อยเลย
ครับ
อ๋อเพิ่นเป็นของเพิ่นเอง
เป็นคนเองบ่ ก็ผากอ้ายโอ้ยเป็นแต่หน่อย
กับพากับเจ้านี่เพิ่นมักไป
เป็นมาแต่เกิดเลย
อืม
เป็นหน่อยเลยแหละ
มาแต่น้อยแล้วเนาะ นะครับ
บ่ได้เป็นตอนใหญ่นี่เป็นมาแต่หน่อย
เพิ่นก็ให้โชคมาตลอด เพิ่นก็นั่งของเพิ่นเอง
ครับได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ก็พอได้โอ้ยถ้าให้ ได้ตลอดผมก็รวยแล้วนี่
<laughs> ก็ปกตินะครับเนาะคนหา
<laughs>
เป็นเรื่องธรรมดา
ก็บ่ได้ ลงทุนหลายดอกบาเนาะครับ ผมก็พอได้รุ่นกันไป
ถ้าซื้อ ตามหนึ่งที่9 บาท10 บาทเลย
ครับ
ได้ไม่ต้องซื้อหลายดอก
ได้หาได้สิบก็ถือว่าถือกันนะครับ ก็ได้โชคกันไป
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นมีเส้นแล้วเนาะครับเนาะ
นะครับ เพิ่
ครับ
คล้ายๆกับว่ามีเส้น
นมีเส้น
แต่บ่มีองค์บ่มีหยังลงมันบ่ครับ
บ่ครับ
นี่เนาะแม่นบ่ครับเพิ่นจะมาขอตัวนี้บ่ครับพระ
ขอเหมือนกัน
พิฆเนศ กับ หน้าพญานาคของเพิ่นเนาะ
ครับ
พ่อปู่ศรีสุโธ นะครับพ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับพระพิฆเนศ นะครับ บ้านนี้อยู่แล้วรวย บ้านเลขที่อย่างน้อยนี่เนาะ
11ครับ
ฮะ
11
11เมื่อกี้เพิ่นบอก17เด้อเมื่อกี้นี่
17
เพิ่นบอก17
11นะ
11
11 1กับ7ก็ตัวเดียวกันแล้วพ่อ อีหลีตัว มาเนี่ยเด้เพิ่นบอกมาแล้วครับ17
แต่เพิ่นบอกว่าวันนี้ วันพฤหัสก่อนหวยออกเนาะ
วันพฤหัส วันพฤหัสก่อนให้ออกจะทำพิธีขออีกครั้งหนึ่ง
ก่อนหวยออกวันพฤหัส พฤหัสสุดท้ายก่อนหวยออกเพิ่นจะ
พี่
อืม
ก็สิมีฝันว่าคนเอาทองมาให้
น้องก็
รอบแรกอะฝันว่า
ให้ข้อมูล
เมื่อเอาพระพิฆเนศมาแถลงอะฝันว่ามีคนเอาทองมาให้บาทหนึ่งไปตีมันก็ออก10 แล้วงวดที่ผ่านมาที่ออก20ก็ฝันว่าไหว้เสร็จปั๊บก็ไปฝันอีกว่าอัน
อืม เอา
มีคนเอาทองมาให้2 บาทก็ตีถูก20งวดที่วางผ่านมา
อ๋อ
แม่น
ถือมา หลายงวดตัวเนาะ
คือมาตั้งแต่เอามาแต่เทื่อแรก งวดหลังที่เอาองค์ปู่พญานาคมาองค์แรกอะทะเบียนรถก็ออกสามตัวตรง
อืมทะเบียนอะไรนะครับออก
ห้า ใช่ไหม อะไรวะยศ3536หรือเปล่าที่งวดที่มันออกตอนนั้น
อืมขอสามตัวตรงเลย
แม่น
แล้วงวด ล่าสุดนี่ได้ให้บ่ครับ
งวดล่าสุด เราให้80แต่มันออก7 8 0 807
ไป อื
807
ม
แม่น คนแถวนี้เราก็ถูกนำบ่อยอยู่
ถูกน้ำหลายอยู่นะคนในบ้านมั้ง
ส่วนมากเขาระยองแต่เขาเฮ็ดงานอยู่ในบ้านเขาทักมาถามเขาบางงวดเขาได้ลอตเตอรี่ผู้ละใบสองใบ
อืม ครับ งวดมันให้80
แม่น
แต่ว่ารางวัลที่หนึ่งเพิ่นออก
807 มันก็ตรงๆเลยตัว
807
แม่น
คือบ่ให้สามตัวซั่น เออ เนาะโอ้ผิดแต้มเดียวเขาเพิ่นให้อีกตัวหนึงนี่ถือสามตัวตัวนี้เพิ่นให้80แต่ออก07เนาะงวดบ่หันเนาะครับ
แม่
งวดนี้ให้17 guideline ไว้ก่อน
เดี๋ยวจังใดวันพฤหัส
วันพฤหัส
ก่อนหวยออกนะครับเราจะมาตามน้องเบสอีกเทื่อนึงเนาะ
น้องเบส น้องเบสนะครับ6 โมงมาครับ
แม่นช่วง6
ประมาณ
โมงแลง
ช่วง6 โมงแลงเนาะ
แม่น
6 โมงเย็นเนาะ
ค่ำๆโพเพพอดีนะครับรอติดตามกันนะครับสำหรับน้องเบส นะครับให้แม่น เดี๋ยวงวดนี้จะรอดูนะครับจะว่าจะเป็นตัวไหนอย่างไรรอติดตามกันนะครับสำหรับน้องเบสนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง